สสพรรคเพื่อไทยค่ะนำโดยนายเชิดชัยตันติศิรินนะคะรับเรื่องร้องเรียนจากนายภัทรพงศ์สุภสรที่ขอให้พรรคเพื่อไทยพิจารณาส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคุณสมบัติความเป็นรัฐมนตรีของนายอนุทินชาญวีรกูลสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บสี่กับวงเล็บห้ากรณีฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงสืบเนื่องค่ะอ้างถึงการแต่งตั้งรัฐมนตรีที่มีคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญหลังจากที่มีการอภิปรายนโยบายรัฐบาลสองวันที่ผ่านมาพร้อมกับอ้างอิงค่ะกรณีที่นายอนุทินถูกกล่าวหาในคดีฮั้วสวรวมถึงความเกี่ยวข้องนะคะกับคดีที่ดินเขากระโดงค่ะซึ่งสสผู้รับเรื่องก็น้อมรับที่จะนำเรื่องนี้ไปหารือในที่ประชุมพรรคต่อไปค่ะว่าจะดำเนินการอย่างไรค่ะส่วนในห้องประชุมสภาผู้แทนราษฎรวันนี้สสหารือกับประธานสภาค่ะเพื่อประสานในการแก้ไขปัญหาของประชาชนในหลายเรื่องขณะเดียวกันนายระวีเล็กอุทัยสสอุตรดิตถ์พรรคเพื่อไทยค่ะเตรียมที่จะบินด่วนลงพื้นที่เพื่อประสานและช่วยเหลือประชาชนค่ะหลังได้รับทราบว่าในพื้นที่ได้รับผลกระทบจากพายุบัวลอยซึ่งนับได้ว่ามีความเสียหายหนักสุดในรอบสิบปีโดยคาดการไม่ถึงว่าความเสียหายจะเกิดขึ้นขนาดนี้ค่ะและแม้จะมีการแจ้งเตือนล่วงหน้าค่ะแต่เล่าว่าประชาชนนั้นไม่สามารถที่จะขนย้ายข้าวของขึ้นที่สูงได้ทันค่ะด้วยมวลน้ำมาเยอะและเป็นน้ำป่าขณะนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังสำรวจความเสียหายเพื่อสรุปตัวเลขที่ชัดเจนค่ะในการประสานงานหน่วยงานในการช่วยเหลือต่อไปแต่ตอนนี้ค่ะเล่าว่าในพื้นที่ยังขาดแคลนน้ำดื่มและอาหารเครื่องอุปโภคบริโภคที่ประชาชนนั้นยังติดค้างอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมและยังไม่มีหน่วยงานใดค่ะเข้าไปช่วยเหลือได้และเน้นย้ำนะคะว่าหลักเกณฑ์การช่วยเหลือยังไม่ได้เป็นไปตามมาตรฐานโดยคาดหวังประชาชนจะได้รับการช่วยเหลือที่ เก้าพัน บาทและได้รับการเยียวยาอย่างรวดเร็วจากรัฐบาลค่ะที่มีมาตรการในการช่วยเหลือที่เป็นธรรมค่ะ
เพราะฉะนั้นอาจจะต้องขอให้ทางรัฐบาลนะครับช่วยช่วยพิจารณาทบทวนเรื่องมาตรการเยียวยาใหม่ทั้งด้านภาคการเกษตรก็ดีหรือภาคครัวเรือนก็ดีก็จะให้พี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบน้อยที่สุดแล้วก็ได้รับการเยียวยาอย่างสมเหตุสมผลครับ